Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวของการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบ ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับหารายได้สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาโดยกองทัพอากาศกันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ สองศิลปินหนุ่มคู่ซี้คู่กัดอย่างว่านธนกฤตและป๊อปปองกูล งานนี้ต้องทุ่มเต็มที่ค่ะกับการซ้อมคิวเพลงร่วมกับวงดุริยางค์ทหารอากาศ ในการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบ ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ จัดโดยกองทัพอากาศค่ะทั้งนี้ก็เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สไตล์เพลงที่จะได้ยินของทั้งสองหนุ่มก็มีทั้งเพลงฟังสบายของตัวเองและเพลงสนุกๆของศิลปินรุ่นพี่ซุปตาพี่เบิร์ดธงชัย ถึงแม้ว่าหนุ่มว่านและป๊อปจะคิวแน่นกันแค่ไหนแต่งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะให้ความร่วมมือกับพี่ๆกองทัพอากาศค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินชื่อดังมากมายที่จะมาร่วมสร้างสีสันของคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ให้อบอวลไปด้วยความสุขกับบทเพลงหลากหลายแนวค่ะ โดยรายได้จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา คอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบ การแสดงจะมีขึ้น สอง รอบในวันจันทร์ที่ สิบสาม และอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา ที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แฟนเพลงตามไปร่วมกระทบไหล่ชมคอนเสิร์ตกันได้ และร่วมกันสมทบทุนทำบุญไปด้วยกันกับว่านและป๊อปนะคะ
คอนเสิร์ตรอบนี้ครับ ครั้งที่ สิบ ของของทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาเนี่ย
ครับ
ครอบคลุมกลุ่มคนฟังทุกเอ่อทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นะครับ มีตั้งแต่หนูนายันไผ่พงศธร
อ๋อ
ครับผม
รายได้นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่าย
ครับ ไม่หักอะไรเลยครับ
เออ
นี่ครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
ใช่
เพราะเราไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ ไม่มีไง
ก็เป็นรายรับที่เราขายบัตรไปแล้วก็จะเอาเงินไปทำบุญทั้งหมด
รายรับทั้งหมด เชิญชวนมาชมกันนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งหอประชุมใหญ่นะครับ
เออ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับผมวันที่สิบสาม
นะครับ
สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับนี่เป็นงานของกองทัพอากาศ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยการตรงต่อเวลาสำคัญมาก
ใช่
นี่คือระบบของกองทัพ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ช่วงนี้นะคะเราจะไปต่อกันที่งานแถลงข่าวสร้างยุวชนคนคิดทุงคิดถุง ซึ่งก็เป็นการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกในโครงการคิดทุงคิดถุงโดยบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนกันค่ะ
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย New Vios All Time Friend บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และมูลนิธิโลกสีเขียว ภาคีเครือข่ายรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก แถลงข่าวจัดโครงการสร้างยุวชนคนคิดทุงคิดถุงซีซั่นห้า ประกาศแนวทางรณรงค์เชิญชวนคนไทยทุกคน ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก ในโครงการคิดทุงคิดถุงที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะสำหรับ ซี พี ออ ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น จัดทำโครงการลดการใช้ถุงพลาสติกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน และริเริ่มโครงการคิดทุงคิดถุง ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มุ่งหน้าปลูกฝังความคิดดีๆเรื่องการลดใช้ถุงกับกลุ่มเยาวชน เพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพราะคนกลุ่มนี้นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นผู้นำรุ่นต่อไปในอนาคต ในการร่วมกันสร้างเครือข่ายเยาวชนไทยลดใช้ถุงพลาสติกโดยในปีนี้ได้ผนึกกำลังเครือข่ายเยาวชนพัฒนาศักยภาพ Youth for Next Step ซึ่งมีเครือข่ายเยาวชนอยู่ทั่วประเทศ มาร่วมสร้างสรรค์กิจกรรม และส่งต่อแนวคิดการลดละเลิกใช้ถุงพลาสติกไปในวงกว้าง สู่กลุ่มแกนนำเยาวชนมากยิ่งขึ้น
เรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยแทบจะไม่ต้องบอกแล้ว เพราะทุกท่านได้ประสบกับตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะโลกแล้งที่เกิดขึ้น หรือความร้อนที่เราประสบท่านคงตระหนักแล้ว และท่านคงจะได้หันมาให้ความสนใจกับเรื่องของการลด ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยมากขึ้น จะเชิญชวนให้นักเรียนโรงเรียน ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ คิดโครงการมาว่าทำอย่างไรถึงจะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเราเนี่ยลดใช้ถุงพลาสติกให้ได้มากที่สุด ซึ่งเมื่อแต่ละโรงเรียน มานำเสนอแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการพิจารณาให้รางวัล และคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นนำไป พัฒนาและทำให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นจริง
สำหรับการรณรงค์เชิญชวนยุวชนคนคิดถุงคิดถุงหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโปรเจกต์โครงการรณรงค์ที่จะสามารถปลุกกระแสการพกถุงผ้าและลดละเลิกใช้ถุงพลาสติกของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาโดยการสร้างสรรค์ไอเดียของน้องๆที่ทำได้จริงในโรงเรียนและชุมชนสามารถส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ผ่านมาโครงการคิดทุ่งคิดถุงได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมโครงการ ก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อันเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตและการพัฒนาประเทศ ส่วนโครงการคิดทุ่งคิดถุงซีซั่นห้าในปีนี้ เรามาร่วมมือกันสร้างพฤติกรรมใหม่ ค่านิยมใหม่ในเรื่องของการรู้จักคิด รู้จักใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลง ช่วยลดปริมาณขยะ เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเองค่ะ อยากรู้รายละเอียดลึกๆสำหรับกติกาการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดมากกว่านี้ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ออ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เยาวชนเราจะได้ ใช้ความคิดที่เรามีสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้เกิดในสังคมนะครับจากที่ ซี พี โอ ได้ร่วมกับหน่วยงานหลายอย่างและจัดกิจกรรมเยาวชนคิดทุ่งคิดถุงขึ้นมาครับก็ให้น้องๆอยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีใจแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำอะไรดีๆให้สังคมมาร่วมกันสร้างกิจกรรมนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้มีสังคมที่ดีในอนาคตได้นะครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่การแข่งขัน Global Student Entrepreneurship Award ซึ่งก็เป็นการแข่งขันสำหรับนักศึกษาที่ริเริ่มทำธุรกิจของตนเองตั้งแต่วัยเรียนค่ะ เพื่อเป็นการเฟ้นหาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ได้นำเสนอความสำเร็จของธุรกิจที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างผลกำไรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และดำเนินการภายใต้จรรยาบรรณที่ดีค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ข่าวดีมีให้ดูวันนี้ไปกันที่งานจัดการแข่งขัน Global Student Entrepreneur Award รอบ Final ซึ่งจัดขึ้นโดย Entrepreneur Organization หรือ อี โอ ซึ่งเป็นเวทีการแข่งขันนัดสำคัญสำหรับนักศึกษาที่ริเริ่มทำธุรกิจของตนเองตั้งแต่ในวัยเรียน ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบเพื่อแข่งขันชิงชนะเลิศระดับโลก โดยในปีนี้ อี โอ Thailand เป็นเจ้าภาพ และเป็นครั้งแรกที่งานนี้จัดขึ้นในเอเชียแปซิฟิก นับตั้งแต่ อี โอ เริ่มเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการจัดงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่ขยายตัว และเด่นชัดยิ่งขึ้นของวงการธุรกิจและผู้ประกอบการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกบนเวทีระดับโลกค่ะ โดยในปีนี้มีนักศึกษาผู้ประกอบการจากเอเชียรวมทั้งประเทศไทย ซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจคือนายภัทรพลบุญฉาย นักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และการบิน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตัวแทนประเทศไทยยังติดได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ด้วยการนำเสนอผลงานการทำตลาดหุ่นยนต์กู้ภัยเข้าแข่งขันค่ะ
Participants, it's incredible. I mean, these are young students who have built businesses uh, within a very short space of time and put many of them other mature members to shame uh, with their scale and the depth of their business model uh, that, that they have created.
วัตถุประสงค์จริงๆก็คือต้องการให้เด็กไทยนะครับได้มีโอกาสเข้าสู่สายตาผู้ลงทุนระดับโลกนะครับไม่ใช่เพียงแค่ผู้ลงทุนระดับโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างแนวความคิดให้กับนักศึกษาไทย รวมไปถึงผู้ประกอบการรายใหม่ เพื่อให้เด็กไทยเนี่ยสามารถพัฒนาไปยังเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้
ปีนี้นะครับเป็นครั้งแรกในระดับเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขัน จี เอส อี เอ แล้วก็เป็นเกียรติของผมแล้วก็มหาวิทยาลัยมากที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ ผมเรียนวิศวะมานะครับผมก็อาจจะไม่มีความรู้ทางด้านบริหาร marketing คือในโครงการนี้สามารถ ให้คำตอบผมได้ทำให้ผมมีความรู้มากขึ้น สามารถทำให้ผมเป็นผู้ประกอบการในอนาคตได้แน่นอนครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล อี โอ Global Student Entrepreneur of the Year สองพันสิบหก ได้แก่ นักศึกษาจากประเทศเอลซัลวาดอร์ ผู้ชนะเลิศการแข่งขันจะได้รับรางวัลเงินสด สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และการสนับสนุนในด้านต่างๆ เพื่อดำเนินธุรกิจจากสมาชิกสมาคมเป็นมูลค่าสูงสุดอีก หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเราได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะคะ กับประเทศไทย แล้วก็เป็นการแข่งขันครั้งแรกนะคะ ของโครงการ จี เอส อี เอ หรือว่า Global Student Entrepreneurship Award ที่จัดขึ้นครั้งแรกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เราเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพเป็นการจัดการแข่งขันระดับโลกเลยค่ะ จัดครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิกเลยค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอดค่ะ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการนะคะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง